พระองค์รับท่านจงเป็นภิกษุเถิดก็คือเป็นการบวช
แล้วก็ มา
สิ่งที่เราบวชมีแค่สองอย่างคือจีวรและเท่านั้น
ก็ ตอนนี้ก็
ชี้ตรงไหนตรงนั้นคืออุโบสถ
มีพักมั้งแล้วก็เลิกไป
ชี้ตรงนี้น้องก้องตรงนี้คืออุโบสถของเรา
ในช่วง
ท่านอาจารย์ของน้องก้องคือท่านอาจารย์จินตนาใช่ไหมคะสุพุทธีสิงห์งาน ให้น้องก้อง
เพราะว่า
ชี้ตรงไหนตรงนั้น นะคะแต่ของเราเป็นฆราวาสบวชก็คือบวชแบบฆราวาส เรา
ก็
ฆราวาสจะอยู่ประมาณ
แล้วได้แล้วก็
16 ชั่วโมง
ช่วง5 ปีก่อนหน้านี้
16 ชั่วโมงนี่ยัง ไม่รวมเวลา
ก็
นอน
ได้
16 ชั่วโมง
นั่งสมาธินาน
นะคะแล้วหัวท้ายก็คือเช้าขึ้นมาก็ต้องนั่งสมาธิ
ใหม่ๆยุ่งก็
ถ้าเรานอนได้ หรืออาจจะยังไม่นอนก็ได้เวลา นั่งสมาธิตามเวลาที่เหมาะสม
แต่ว่า
ให้เข้ากับธรรมชาติที่เราทำงาน
คล้ายๆกับ
นะคะอย่างน้องก้อง
เป็น วันละครับ
ว้าวดีมากดีมากดีมากทำงานออฟฟิศเราก็จะมีเวลา
ครับ ครับ
นะคะทำอะไร เราทำงานเราก็ นะคะจะคุยกับลูกค้าทำอะไรทุกอย่างกำหนดสมาธิไปที่ตาใช่ไหมพอเรากำหนดสมาธิเราก็จะค่อยๆมา ทุกคน สองจะค่อยๆมากายคตาสติจะค่อยๆมานะคะแต่เราจะต้องดับใน1 ชั่วโมง หรืออาจจะยังไม่ถึงนะคะเพราะว่ายังไม่ถึงผู้ศรัทธานุสารีโต ผู้ โสผู้ทำงาน นะคะ1 ชั่วโมงก็จะอยู่หย่อน30 นาทีน้องก้องก็ไปตามใน1 ชั่วโมง เราผ่านหรือยัง ถ้าผ่านเราให้คะแนนตัวเองใน1 ชั่วโมงชั่วโมงที่2 30 นาทีเราผ่านหรือยังถ้าไม่ผ่านไม่เป็นไร
เดิม ก็อยู่นี้
นะคะชั่วโมงต่อไปเราทำ
ก็ เดี๋ยว
ทำต่อไปเรื่อยๆจนถึง16 ชั่วโมง
ห้องนี้
นะคะจนถึงเวลาที่เขาก็จะวนกัน16 ชั่วโมง แล้ว เราต้องกำหนดสมาธิดับผัสสะอย่าเติมเชื้อดับผัสสะแล้วก็นอนนะคะน้อมจิตไปเพื่อกัน เมื่อเราน้อมจิตไปเพื่อการนอน อกุศลธรรมทั้งหลายหมายถึงพวกกามสัญญาอามิสทั้งหลาย
อาจารย์ถาวรที่วัดปทุมวนาราม
กามสัญญาจะไม่นอนเนื่อง ก็คือจะไม่นอน จะดับ นะคะจะไม่มานอนเนื่องกับเราคือเราต้องดับผัสสะก่อนนอน
ซึ่งก็ มันเป็น
เมื่อน้องต้องนอนแล้วก็ดับ
ยา ก็
แล้วสติก็จะตั้งมั่น
เราก็จะเพ่งนิด
คือสภาวะที่เราดับ
หน่อย
วิญญาณก็ยังทำงานตามภาษา เวทนาให้วิญญาณ เขาจะวนของเขาตามภาษาของเขาขณะที่เรานอน
30
แต่บางทีเราจะจำไม่ได้บางทีเราก็ไปบางทีเราก็วิ่งนะคะเราที่ต้องวิ่ง ขยับนิดนึงขยับตัวนิดนึงน้องก้องจะอนิจจังทุกขังอนัตตาอนิจจัง
ล้าง
นี่ลมเริ่มใหม่นะ
อนัตตาขยับมาทางนี้ นั่งมา
ไม่
แต่ใน 16 ชั่วโมงทำให้ได้ถ้าวันนี้
ขอใช่ไหม ต้องขอพระองค์แล้วก็ตั้งสัจจะขอเลย
ใน 16 ชั่วโมงเราได้แค่ 3 ชั่วโมงก็ไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไร
ขอ ความกุศลจิตความยินดีที่ข้าพเจ้าปฏิบัติธรรมมา
ไม่ได้ เป็นเรื่องปกตินะคะทิ้งไปเลยพรุ่งนี้เอาใหม่
บัดนี้ข้าพเจ้าขอถือพระองค์เป็นสรณะที่เดียว
เราก็ตั้งใจแล้วก็เอาใหม่ แล้วก็เอาใหม่ก็ได้
เข้าหาไป
แล้วก็ไปเรื่อยๆเราก็เดินไปคู่กับการนั่งสมาธิเช้าเย็นอย่างเงี้ย
ปีที่แล้ว ไป
เพราะเช้านี่1 ชั่วโมงน้องก้องได้แต่ น้องก้องได้ ชั่วโมง นะ ก็จะเหลือแค่ 14ใช่ไหมคะ14 เราก็หาในการ
เข้ามาอยู่ไหม มีแวบๆเข้ามา เอายังไม่ได้บรรลุใช่ไหม
ในลักษณะธรรมชาติของเราอย่างอาจารย์คมคายก็จะขี่พอไปก็จะ
อยากฝึกวิชาธรรมกายอย่างบรรลุอย่างเงี้ยที่ลูกแก้วเงี้ย
นั่งสายด้วยความแล้วก็ สมาธิแล้วก็เขียนแล้วก็ขีด
ท่านอาจารย์เราก็กลับที่ไม่ใช่
นี่ขอหน่อย
แล้วก็วาง
เปิดให้หน่อยเปิด
ถ้าเราไม่วาง จะมีสภาวะที่เรา
แต่เมื่อก่อน
โอ้ย
ต่อสู้กิเลสเราไม่ไหว
มันจะเป็นแค่
เจ็บ
น้องก้องจะต้องมีเวลา
ความรู้สึก
ไม่เปิดเลย
เข้าไปในห้องน้ำหรือสี่เวลา
ต่างๆก็เรา ใช้หมดนะครับ
นะคะเวลาที่เรารีแลกซ์มันต้องมีเวลาอยู่แล้วอะค่ะ
แต่ว่าทีนี้คือมัน
ครับ
โอ้
5 นาที 10 นาทีน้อง
ยมันพังเลยเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก้องไม่ต้องสนใจใครเลย
เอามาเร็ว
อะไรเนี่ย
ปีกวิ่งไปในห้องน้ำไม่ได้แล้วก็ดักคำศัพท์อย่างรัวเลยนะคะ
มันรู้สึกต่างนั่นแหละ พอปุ๊บเห็นรูปพระอะไรเนี่ย
อนิจจังทุกขังอนัตตาในตามมะในสมะไม่นามตอนิจจังทุกขังอนัตตาในตามมะในสมะ
เราไม่ทำอะไรเราก็ฝึกปก ได้หมด
เพ่งไปตามที่เขาพูด
ไม่นามตา คือรัวไปเลยค่ะพอรัวไปวันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่าองค์ธรรมอินทรีย์เขาจะรวม
เห็นรูปพระอะไรเราก็ไม่ตั้งหลักอะไร
เขาจะรวมกันเองใน16 ชั่วโมงเขาจะเล่นกันเองเขาจะรวมกันแล้วน้องก้องจะมีเครื่องอยู่
บางทีก็มันก็ไปเลย แต่
นะคะเครื่องอยู่เป็นสุขก็คือวิหารธรรมของเรา
เมื่อก่อนมันเข้าไปฝึกนู่นฝึกนี่นะ
นะคะเราอาจจะอยู่อุเบกขาเราอาจจะมีกายคตาสติหรือเราอาจจะทรงฌานที่หนึ่งได้
แต่ที่ฝึกเนี่ยก็
นะคะทรงได้ครบก็หลุดได้ก็ไม่เป็นไรเพราะทุกอย่างเป็นอนิจจังเมื่อเขาหลุดเราก็
เราเรียกหลวงปู่มั่นนะครับ เพราะตอนนั้นเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นก็สัมมนา
ดับผัสสะดับผัสสะนะคะ ในระหว่างวันคือดับผัสสะ
น่าจะประมาณ40 ปีได้นะ
แผ่เมตตานะคะแล้วก็อัญเชิญสายปฏิจจสมุปบาททั้งสายเกิดสายดับ
40 กว่าปี
แค่นี้เองแค่นี้สายสารธรรมองค์นี้นะคะในระหว่างวันนะคะเราก็เปิด record
ก็ดูแล้วเนี่ยจริงๆแล้ว มันก็แบบนี้เพียงแต่ว่า
ของเราไว้เกิดให้เรารู้ใช่ไหม
แม่ขอตะเกียบอัน
ท่านไม่ได้
เนี่ยค่ะเปิด record ของเราไว้เปิด record เพื่ออะไรเพื่อที่จะเป็นองค์ความเพียร
มีเหมือนกัน
นะคะวันนี้น้องต้องเพียรดีดีเราเห็นแล้วเราก็จะเพียร
ปู่มั่นไม่ได้ดับ
อีกมาวันนึงเราอาจจะไปเที่ยวเนาะเราไป
รู้แต่วิธีท่านนะท่านพุทโธ
ไปทัศนศึกษาไปเที่ยวหรือไปทำงานข้างนอก
วิธีจัดการ
เราก็จะดับได้น้อยลงหรือเราอาจจะไม่ได้ไปไหนก็ได้ทำงานปกติแต่กิเลสมารมันเล่นกับเรามาแย่เราอย่างเงี้ยค่ะทำให้เราเพลินมีหน้าที่มีความเพลิน
กิเลสที่ นะ ไม่รู้รายละเอียด แบบนี้เราไม่ทราบเพราะว่า อย่างพระอาจารย์สอนก็สอนให้เข้าสมาธิแล้ว
เราก็จะดับได้น้อยลง ตารางตรงนี้ค่ะ record ของน้องก้องจะเตือนใจเลยทำไมวันนี้
เมื่อก่อนในเช้าจะตั้ง พอเราเข้าสมาธิแล้วมันก็จะ
ดับได้น้อยลงเครื่องอยู่เป็นสุขไม่มีข้างในผู้เดินวัดเขาจะอยู่ไม่ได้เขาจะเพียร
มีแต่พุทโธสมาธิ แล้วมันก็เป็นโค้งจะเป็นปฏิภาณนิดนะ
แล้วเขาจะมีองค์ศรัทธามีองค์วิริยะมีองค์สติมีองค์สมาธิมีองค์ปัญญาเขาจะมา
แต่มันก็ เรียกผลนะดูรู้สึกว่ามัน
เขาจะค่อยๆมาอย่างเงี้ยค่ะ
ต่างไหมตอนนี้ก็ยังไม่เห็นความต่างนะครับ
ประมาณนี้
ครับ ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
ผมก็เพิ่งได้รับธรรมจากท่านอาจารย์ผู้นำจิตคือตอนแรกระหว่างวันนี้ผม
แต่เพียงแต่ว่า
ทำไม่ได้เลย
ตรงนี้จะ
เหมือนกับว่าพอเราเผลอคุยกับลูกค้าเราก็ถลายเพลินไป
ชัดเจนเรื่อง อันนี้ขอเป็น
พอมีคนพูดกระทบกระทั่งเรา
ในป่าว่าสิ่งที่เรา
เราก็ไปโกรธเขา เราก็ไปแบบ
จัดการกับ
เหมือนกับว่ามันก็ไหลเพลินไปกับสิ่งอะไรเงี้ยครับก็ทำเหมือนพยายามดับระหว่างวันเข้าใจว่าตัวเองจะดับได้
ในทางสีเนี่ยมัน แค่นั้นน่ะมันมี
แต่พอเอาจริงๆก็คือไม่ได้ท่าน
เรื่องของ
ต้องใช้เวลาตรงนี้ต้อง
ครับจน
ที่
ใช้เวลา
ท่านอาจารย์ผู้นำจิตโทรมาเมื่อประมาณ2
เป็นมิตรสีห้าแบบนะ
วันที่แล้ว
พวกมาสุกับทารสีเนี่ยก็เป็น
ได้มีโอกาสคุยกับท่านก็
รูปแบบหนึ่งของ
ผมก็จำไม่ค่อยได้ว่าคุยอะไรแต่ว่ากันว่าระหว่างวันอยู่ดี
อืม
อันนี้คนก็จะ
ผมก็ทำได้
อ๋อสาธ
ทำตามที่ท่านบอก ครับแล้ว
ุ
นะ
ก็เหมือนรู้สึกว่าจะพ
ก็จะเป็นตัว
อจะประคอง
ทาร
พยายามประคอง
อืม ประมาณนี้
ได้ครับ
ประมาณนี้ถูกต้องแล้วค่ะถูกต้องแล้วเขาจะเชื่อมกันเองนะคะแต่ละวันนะอินทรีย์วันนี้จะสูงอินทรีย์วันนี้จะอ่อนเพราะเป็นอินทรีย์ไงจะมีขึ้นมีลงหน้าที่เราคือประคองความเพียรเมื่อไหร่ที่ท่านดับผัสสะนั่นคือท่านมี
ครับ
นี้ก็
องค์ผัสสะ
ง่ายต่อการปฏิบัติของ
ศรัทธานำ ถ้าไม่มีศรัทธาจะไม่ดับผัสสะ
คนใหม่ๆ
นะคะเมื่อไหร่ที่ยังดับผัสสะได้คือศรัทธาพระองค์มีอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วเราก็ดับผัสสะ
จะฟังลักษณะนี้ ก็จะ ชี้ชัดหน่อยนึง
แล้วสติจะมานะคะความตั้งมั่นแห่งสติจะมา
แต่อย่าง ตรงนั้นเป็นตัวคล้ายกับเป็นตัวใครตัวมันนะ
สติสมาธิก็จะมาสมาธิก็คือความที่เราไม่ฟุ้ง
ที่สอนแบบคนโยมมา
ไม่ฟุ้งไปไหนเลยคือเรามีสติแล้วเมื่อไหร่ที่เราไม่ฟุ้งนิวรณ์ห้าเขาจะดับ
อยู่ที่ว่าใครจะ
นะคะนิวรณ์ห้าเขาหลับองค์สุดท้ายก็คือองค์ปัญญาปัญญีสีก็จะมานะคะปัญญาก็คือการที่น้องก้องดับผัสสะนะคะแล้วมีสัมมาทิฏฐิที่ถูกต้องแล้วก็สัมมาสังกัปปะ
ได้สมาธิหรือ น่าจะเป็น แต่ละบุคคลหรือเปล่า อย่างที่งาน
นะคะสององค์รวมกันก็จะเป็นองค์ปัญญาใช่ไหมคะแล้วเราก็จะดับผัสสะ
เรื่องของ กายเรื่องของ
ในระหว่างวันนี้ค่ะนะคะเทคนิคก็ต้องไปหาในระหว่างวันให้เขาให้เข้ากับธรรมชาติของน้องก้อง
คือมันรู้แต่ว่าเรา
นะคะเทคนิคเช่น
มันรู้เหมือนเราก็ไม่เข้าใจเนาะแต่ถ้าเรา
เอาเขาไม่ไหวอุ้ยฟุ้งจังเลยเหมือนที่น้องก้องพูดก็คือฟุ้งจังเลยเอาไม่ไหว
มีตรงนี้เป็นหลัก
หลีกออกไปเลยค่ะหลีกออกจากหมู่เลย 5 นาที10
พอเราเห็นนะครับเราก็จะเทียบเคียงได้เลย
นาทีเข้าไปเราก็จะไม่เป็นพิรุธใช่ไหม
แต่เมื่อก่อนเราไม่รู้ความหมาย
เราก็เข้าไปในห้องน้ำหรืออะไรก็ได้ห้องกาแฟหรืออะไรเราก็กำหนดสมาธิดับข้างใน ดับข้างในดับข้างในค่ะมีเทคนิคเวลาใครก็จะมาคุยกับเราเราก็หยิบเทคนิคของเราออกมา
แต่ตรงนี้ก็ดีอย่างว่า
เช่นเราก็ทำเป็นติดสายหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจารย์คมคายจะใช้มาหลายเทคนิค
พอเรานึกมันใช่มันดีอย่างนี้ แต่ว่าเมื่อก่อนเราก็ไม่รู้
นะคะเช่นเวลาที่ เดินมาจากที่บ้านใช่ไหมคะไปที่ทำงานเนี่ย15 นาทีแต่เราหว่าง15 นาทีนี่คนทักเยอะมากเพราะว่าจะเป็นสถานที่ทำงานนะคะ
ใช่
ลูกค้าก็ทักรุ่นน้องที่รู้จักก็ทักพี่อ้นป้าอ้นคุณอ้นอย่างเงี้ยเขาก็ทักแล้วเขาจะคุยกับเราไอ้ที่เราดับผัสสะมาดีๆกระเจิงหมดเลย
ใช่
หายหมดเลยใน15 นาทีนี้นะคะหายหมดเลยเราก็หาเทคนิคพอเห็นละไอ้คนนี้ต้องทักเราแน่หยิบโทรศัพท์แกล้งคุยโทรศัพท์แต่จริงๆไม่ได้คุยนะคะอนิจจังทุกขังอนัตตาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะก็มาไปอย่างนี้ค่ะก็อนิจจังทุกขังอนัตตาเวลาลูกน้องเขาเห็นลูกค้าเห็นอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แค่สวัสดีเราเราก็รับไหว้เขาแค่นั้นแล้วเราก็ไม่คุยนะคะพอคุยแล้วเราหลุดนะคะพอเราคุยกับเขาเราก็จะถามทางโลกเนาะถามเรื่องทางโลกงานเป็นยังไง
รัฐบาลก็ได้ห้ามชัดเจนแล้วนะไม่การห้ามชัดเจนประชาชนไม่ยอม
ลูกเป็นยังไงไปเที่ยวไหนมามั่งไม่คือถามเกี่ยวกับกามทั้งหลาย นะคะ ที่เราฝึกมาแค่นิดเดียวคือกิเลสมาเขาได้ช่อง
แล้วก็ ให้ก้าวกำหนดให้มันชัดเจนนะอย่าเพิ่งบอก
นะคะบางทีเราฝึกมาอย่างดีเลยนะนั่งสมาธิตอนเช้ามาอย่างดีแต่เขาได้ช่องแค่1 นาทีแค่1 นาทีที่เขาเข้ามาแล้วเราดับไม่ทันเขาจะทำให้ระบบข้างในเรารวน
ที่ถ้าจะเป็นท่องปฏิบัติเลย ลืมเลย ลืม
นะคะเรารวนไปเลยเราต้องเหมือน
สร้าง สัจจะ
กำหนดสมาธิน้องก้องลองกำหนดสมาธิไว้ที่ปลายจมูก
อย่าง เราต้องสร้างสัจจะอย่างหนึ่งเกิดขึ้นสัจจะอันเก่าเราก็ดับไป
1 วินาทีตรงนี้มีการส่งออกไหมเอ่ย
แล้วท่องขั้นตอนให้ได้แต่ท่องพระสูตรให้ได้แล้วเวลาในสมาธิ
กำหนดสมาธิไว้ที่ปลายจมูก
เราตั้งผู้ เดินมา เราต้องแยก
ตรงนี้เราไม่ส่งออกเลยใช่ไหมคะ
ผู้ปฏิบัติ ก็คือเรา
ครับ
ตรงนี้ไม่ส่งออกเลยพอน้องก้องจะดับผัสสะน้องก้องทำแบบนี้เลยค่ะกำหนดสมาธิไว้ที่ปลายจมูกสภาวะนั้นเขาไม่ส่งออกแล้วน้องก้องรัวไลเลยอย่าให้เขาได้ช่องดิฉันทุกขังอาจารย์ในตังมาเมโสมาสมินาโสอาจารย์ในจังทุกขังอาจารย์
ผู้เดินมาเขาก็เป็น เป็นอุปสรรค สัตว์ที่ ยังไม่มีวิชา สัตว์ผู้มีอวิชชา
ในตังมาเมโสมาสมินาโสอาจารย์
พอเขามาได้ยินคำสอนมาได้ยินท่านอาจารย์
อย่างนี้เลยค่ะจนกว่าเขาจะส่งออก นะคะจนกว่าเขาจะส่งออกก็ไม่เป็นไรเราก็กำหนดใหม่
สนทนาธรรมให้ธรรมทุกวันทุกวันทุกวัน
วันหนึ่งเรากำหนดเป็นพันพันครั้งเลย
ถ้าหลุดก็กำหนดสมาธิ
เข้าใจมาก
กำหนดใหม่ทำอย่างนี้เลยค่ะกำหนดสมาธิไว้ที่
ใหม่นะ
แต่ไอ้ผู้ปฏิบัติ
ปลายจมูก
อ๋อถ้าหลุดก็กลับมากำหนดใหม่
เขาจะอยู่ตรงนี้ ใช่ค่ะเขาจะหลุดเป็นพันพันครั้งเลยค่ะ
สัตว์มันอยากออกแล้ว
ครับ
จากพันครั้งเขาจะลดลงมาลดลงมาลดลงมานะคะ
จะวนไปแต่เราก็ต้องอาศัยผู้ปฏิบัติ
จนเหลือเป็นหลักร้อยจนเหลือเป็นหลักสิบ
ผู้ปฏิบัติมันจะต้อง
นะคะจนเขาจะไม่เหลืออะไรเลยเราจะกำหนดตอนไหนก็ได้แล้วเราก็จะอยู่กับโลกธรรมต่อได้
ท่องพระสูตรให้ได้จะต้อง นั่งสมาธิจะต้อง
แล้วข้างในเขาจะดับผัสสะเป็นอัตโนมัติ
ไอ้สัตว์มันอยากข้าพเจ้าเคยเป็น
นะคะท่านก็จะคุยกับลูกค้าเวลาลูกค้ามาใช่ไหมคะเราก็จะคุยกับลูกค้ามาสั่งของอะไรเงี้ย
ไอ้สัตว์เนี่ยทุรนทุรายอย่างที่สุดเลยแต่ไอ้ ผู้ปฏิบัติข้าพเจ้า
เราก็จะคุยกับเขาแต่เหมือนกับว่าเรามันจับจิตอะค่ะเขาจะ
ตั้งใจเป็นคนเดียว ได้มากรู้สัตว์รักอย่างเดียวดีมาก
อยู่อย่างเงี้ยเขาจะวนกันอยู่เนี้ยข้างในเขาก็จะแบบแต่ปากเราก็จะพูดเวลาที่เขาสั่งของมา
แต่ ไอ้สัตว์มันอยากตายมาก ข้าพเจ้ามีความรู้สึกแบบนั้นเลยตอนที่ปฏิบัติ
ถ้านึกไม่ออกท่านกำหนดสมาธิ ดูสภาวะที่ท่านอาจารย์ให้ทำ
เหมือนเป็นคนละคนเลย
เวลาที่ท่านอาจารย์ให้ทำจิตทุกท่านอาจารย์ท่านก็จะ ได้ยินเสียงที่ท่านจะต้องขึ้นของด้วยใช่ไหมคะ
เมื่อก่อนที่ฝึก นั้น
ครับ
เก็บเงินด้วยใช่ไหมคะอยู่แคชเชียร์ด้วย
ก็ เป็น
รับเงินด้วยทอนเงินด้วยก็จะอยู่ประมาณนั้นข้างในก็จะดับ
มันจะได้แยกเป็น ของขั้นต้น
ข้างในก็จะกำหนดสมาธิเราก็ดับ
<laughs>
สาธุค่ะสาธุ
แต่ไม่มีแสดงว่าความ
เป็น
เรื่องร้อน
ปรุงแต่งไปแล้ว
มันไม่ปรุงแต่งรู้
ยังมีวิตกวิจารณ์ไหมคะ
แค่ ไม่
อันนี้ท่านค่ะ
มัน
ค่ะบันทึกอยู่ค่ะ
น่าจะพอแล้วอะค่ะพอแล้ว
อย่างสมมติว่า
อาจจะคลิปนี้ไว้ก่อนเนาะ ต้องถามอะไรไหมเอ่ย
อ่า
อย่างเมื่อก่อนตอน
ตอนนี้